อันว่าเรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งอันข้าพเจ้าจะกล่าวอันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า ทุนนิคหัสสะละหุโนดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าอันว่าบ้านอันเป็นที่อยู่หนาแน่นตำบลหนึ่งชื่อว่ามาติกาคามได้มีแล้วใกล้เชิงแห่งภูเขาในแว่นแคว้นของพระราชาพระนามว่าโกศล ครั้งนั้นในวันหนึ่งว่าภิกษุทั้งหลายมีหกสิบเป็นประมาณทูลยังพระศาสดาให้ตรัสบอกแล้วซึ่งกรรมฐานเพียงใดแต่พระหัตถ์ในสำนักของพระศาสดาไปแล้วสู่บ้านนั้นเข้าไปแล้วเพื่อบิณฑาครั้งนั้นว่านายของบ้านนั้นชื่อว่ามาติกะใดอันว่ามารดาของ นายบ้าน นั้นนั้นเห็นแล้วซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นให้นั่งแล้วในเรือนอังคาสแล้วด้วยข้าวต้มและข้าวสวยมีรสอันเลิศต่างๆถามแล้วว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ใคร่เพื่ออันไปในที่ไหนย่อมเป็นดังนี้อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวแล้วว่าดูก่อนมหาอุบาสิกาว่าเราทั้งหลายเป็นผู้ใคร่เพื่อนไปสู่ที่มีความสำราญอย่างไรย่อมเป็นดังนี้อันว่ามหาอุบาสิกานั้นรู้แล้วว่าอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายเห็นจะย่อมแสวงหาซึ่งที่เป็นที่อยู่ตลอดพรรษาดังนี้หมอบลงแล้วณที่ใกล้แห่งเท้ากล่าวแล้วว่า ถ้าว่าอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักอยู่ในที่นี้ตลอดประชุมแห่งเดือนสาม นี้ไซอันว่าดิฉันรับแล้วซึ่งสรณะทั้งหลายสามซึ่งศีลทั้งหลายห้าจักกระทำซึ่งอุโบสถกรรมดังนี้อันว่าภิกษุทั้งหลายปรึกษากันแล้วว่าอันว่าเราทั้งหลายอาศัยแล้วซึ่งมหาอุบาสิกานี้ไม่ลำบากอยู่ด้วยภิกษา จากอาจเพื่อกระทำซึ่งการสลัดออกไปจากภพดังนี้ยังคำนิมนต์ให้อยู่ทับแล้ว อันว่ามหาอุบาสิกานั้น จัดแจงแล้วซึ่งวิหารอันเป็นที่เป็นที่อยู่ได้ถวายแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอยู่อยู่ในที่นั้นประชุมกันแล้วกล่าวสอนแล้วซึ่งกันและกันในวันหนึ่งว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอันว่าอันอันเราทั้งหลายประพฤติประพฤติโดยความประมาทย่อมไม่ควรเพราะว่าอันว่านรกใหญ่ทั้งหลายแปดเป็นสภาพมีประตูอันเปิดแล้วนั่นเทียวเพื่อเราทั้งหลายลาวกะอันว่าเรือนอันเป็นของตนย่อมเป็นก้อนว่าเราทั้งหลายเรียนเอาแล้วซึ่งกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่แลเป็นผู้มาแล้วย่อมเป็น ก็เชื่ออันว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันบุคคลผู้โอ้อวดแม้ผู้เที่ยวไปอยู่สู่ที่มีรอยเท้าและรอยเท้าตามไม่อาจเพื่อให้โปรดปรานได้ อันบุคคลผู้มีอัธยาศัยอย่างไรนั่นเทียวอาจเพื่อให้หมดให้โปรดปรานได้อันว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ไม่มาแล้วจงเป็น อันเราทั้งหลายสองไม่ควรยืนไม่ควรนั่งในที่แห่งเดียวกันแต่ว่าอันว่าเราทั้งหลายจักเป็นโดยความเป็นอันเดียวกันในการเป็นที่บำรุงซึ่งพระเถระในเวลาเย็นแลในการเป็นที่เที่ยวไปเพื่อภิกษาในเวลาเช้าเที่ยวอันว่าเราทั้งหลายสองจักไม่เป็นโดยความเป็นอันเดียวกันในในการอันเหลือก็อีกอย่างหนึ่งแลครั้นเมื่อระฆังอันภิกษุผู้มีผู้ไม่มีความสำราญมาแล้วเคาะแล้วในท่ามกลางแห่งวิหารอันว่าเราทั้งหลายมาแล้วด้วยสัญญาณแห่งระฆังจักกระทำซึ่งยาแก่ภิกษุนั้นดังนี้